อาจารย์สอนดีมาก ได้แชร์ประสบการณ์ที่อาจารย์ได้พบกับเจ้าของแฟรนไชส์คนซื้อแฟรนไชส์ลดขั้นตอนในการที่เราต้องไปศึกษาหาความรู้จากที่อื่นเยอะเลยอะค่ะ ได้ความรู้ในการเลือกแฟรนไชส์ค่ะจากที่เราไม่เคยรู้อะไรมาก่อนก็ได้ความคิดแล้วก็มุมมองในการเลือกธุรกิจแฟรนไชส์มากขึ้นนะคะ อาจารย์สอนดีมาก ได้แชร์ประสบการณ์ที่อาจารย์ได้พบกับเจ้าของแฟรนไชส์คนซื้อแฟรนไชส์มันทำให้เราได้ความรู้เยอะเลยทั้งสองด้านสองมุมมองในการที่จะเลือกซื้อหรือว่าเป็นคนทำแฟรนไชส์อะค่ะถ้าใครมีความคิดที่จะซื้อเกี่ยวกับธุรกิจแฟรนไชส์หรือมองหาแฟรนไชส์อยู่ค่ะ แนะนำให้มาลองเรียนคอร์สนี้ดูนะคะ จะได้มุมมองหลาย ๆ อย่างในการเลือกซื้อธุรกิจนะคะลดขั้นตอนในการที่เราต้องไปศึกษาหาความรู้จากที่อื่น เราลองมาเรียนคอร์สนี้เราจะได้ลดเวลาตรงนี้ไปเยอะเลยอะค่ะ
ผมเองก็ได้ความรู้นะครับหลักการเลือกซื้อแฟรนไชส์ข้อมูลที่เราต้องดูมีอะไรบ้าง อาจารย์ friendly ครับเป็นกันเอง แล้วก็แชร์ประสบการณ์แชร์ข้อมูล content เนื้อหาก็ค่อนข้างจะครอบคลุมกับหลักสูตรสำหรับคนที่สนใจอยากจะซื้อธุรกิจแฟรนไชส์นะครับแต่ไม่รู้จะศึกษาข้อมูลยังไงดี สามารถเข้ามาเรียนได้ครับ ที่นี่ให้ข้อมูลค่อนข้างครบครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ